อยู่ไหนวะ
สารวัตรหาอะไรครับ
หาผู้กองหลุยอะดิ
ผู้กองหลุย
นัดไว้
นัดไว้ที่นี่เปล่า
จะมาเอาเอกสารน่ะนะก็นัดไว้ที่หน้าสำนักเนี่ยแหละแล้วแกไปอยู่ไหนวะเนี่ย
มันไม่แปลกหรอกครับสารวัตร นัดผู้กองหลุยอ่ะบางทีคนเขานัดที่ระยองแกยังไม่โผล่จันทบุรีเลย คนนัดที่จันทบุรีนู่นไปโผล่โรงลิเก
ไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเข้าไปได้ทุกที่ครับ
แล้ววันนี้จะเจอตัวเขาไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
สารวัตร สารวัตรครับ
อ้าวแกเป็นใครเนี่ย
เอา
มากวาดถนนมาอะไรจะมาขอตังค์เหรอไม่มีเว้ย
อันนี้จำผมไม่ได้หรอครับ
มึงใครเนี่ย
เอ้าจำไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ๋อผู้กองหลุย
จำได้ไงวะ
ทำไมจำได้ง่ายจัง
จำหน้าไม่ได้จำกลิ่นได้อะดิ แล้วทำไมแต่งตัวเงี้ย
คือตอนเนี้ยผมแต่งตัวเป็นสายสืบผมมาสอดแนมที่นี่
สอดแนม
ผมมาสอดแนมที่นี่และรู้แน่ชัดว่าสำนักนี้แน่นอนเลยครับนะฮะเป็นสำนักที่ฟอกเงินแล้วก็ยักยอก
เอาเถอะดูให้หมดกันแล้วกันส่งรายละเอียดมาเข้าใจไหมเดี๋ยวผมจะไปรอดักอยู่ข้างนอก
ครับ
คุณก็แต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้วปลอมมาอยู่แล้ว
ครับ
พอเจอว่าเอกสารหรือข้อมูลหลักฐานครบเมื่อไหร่แล้วก็ส่งซิกส่งสัญญาณให้ผมผมจะเข้ามารวบตึงเลย
จะส่งสัญญาณยังไงครับ
เอาสัญญาณเสียงอะไรก็ได้
ถ้าดังมากเดี๋ยวพวกมันก็จะรู้ตัว
เอาเป็นเสียงสัตว์ก็ได้ เอาเสียงสัตว์เอาเสียงมดเสียงมด
มดมันมีเสียงที่ไหนล่ะครับไม่มีตัวมันเล็กไปเอาใหญ่กว่านั้นหน่อยดิใหญ่ไปใหญ่ๆหน่อย
เอาเป็นสัตว์น้ำดีกว่า
สัตว์น้ำได้แล้วครับ
หอยเสียงหอย แล้วผมรู้เลยถ้าเสียงหอยรู้เลย
เสียงหอยมันดังยังไงล่ะครับ
มันมีเสียงที่ไหนนะฮะหอย
มันไม่มีเสียงครับ
เอาเสียงอะไรอะคุณถนัดเสียงอะไรอะ
เอาธรรมดาแล้วกันจุ๊กจุ๊กจุ๊กกรูอะไรเงี้ยเสียงนกเสียงนก
เสียงนกนะจุกกรู
จุกกรู
โอ้โห
หรือจะเอานี่เอาไก่ดีกว่าเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ยมาเลยล่ะไก่
ขยันทำซะด้วยกาอากาอีกา โหเหี้ยหนักกว่าอีแรงอีก โอเคคุณส่งสัญญาณมา
เอาตัวอะไรล่ะ
นกนก
นกจุกกูได้ครับได้ครับ
โอเคส่งผมเลยนะโอเคไปปฏิบัติหน้าที่
ได้ครับได้ครับ
อ้าววันนี้มากวาดแต่เช้าแล้วนะ
ครับครับ
ดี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 
นมัสการครับอาจารย์
แม่งเฮียเอ้ย
อาจารย์
โอ้ย
เครียดอะไรอยู่เนี่ย
ไม่เข้าเลยว่ะ
เงินไม่เข้าบัญชีเหรออาจารย์
ลูกค้าไม่เข้าเลยว่ะ JBK เนี่ย ดูเนี่ยมีแต่ป้าจอยอยู่ร้านเนี่ยเกือบครึ่งวันแล้วนะ
โถอาจารย์ไม่งั้นอาจารย์ก็ย้ายที่สิไปเปิดที่อื่นเพราะยังไงอาจารย์ก็หนุนหลังอยู่แล้วลูกค้าไม่รู้หรอกว่าไปร้านอาจารย์น่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยววันนี้เงินในตู้เดี๋ยวมึงค้าไปเลยเดี๋ยวกูไปโปะค่าไฟ JBK
เอาเงินสำนักไปโปะ
โปะค่าไฟแล้วเดี๋ยวกูเหมาเสื้อตัวเองแล้วเอาแจกลูกศิษย์
โอเคอาจารย์
นี่แหละกูให้มึงมาเก็บเศษปลาทูแค่เนี้ยมึงเอาถุงอะไรมาเนี่ย
เอาอาจารย์เงินเนี่ยได้มาเนี่ยจะไปเข้าธนาคารไปใส่กระเป๋ามันก็ดูดีสิอาจารย์ออกไปอ่ะ
เฮ้ยเป็นตำรวจปะเนี่ย
ลุงมากวาด
เป็นตำรวจหรือเปล่า
มารับจ้าง กรรมการวัดเขาให้มากวาด
ทัวร์เนี่ย
ชัวร์เขาไม่ใช่ตำรวจ
ค่าอาหารกุมารค่าอาหารกุมารเดือนนี้เท่าไหร่วะเนี่ยอาจารย์
ฮะ
ค่าอาหารกุมาร
กุมารกินน้ำแดงไม่กี่ขวดเอาลงวัดเลย
อุ้ย
เฮ้ย มึงว่ามก้มหัวทำไมอะ
โอ้โห อาจารย์ อาจารย์
แหมวัดเราอะ เฮ้ยเดี๋ยว ตำรวจปะเนี่ย
ไม่
เป็นตำรวจปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นครับ
กวาดไปสิ
อาจารย์ ดูค่าอาหารกุมาร
คนก็นับถือกันเยอะไง เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ยอาจารย์ไม่ต้องห่วง
ใส่ไว้ใส่ไว้แล้วนับให้ดีนะมึงนับยอดให้มันดีนะ
โถไม่ต้องห่วงอาจารย์
เดี๋ยวไอสัตว์เม้ม ออกเลย นี่กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เด็กเลยมึงเอากูงี้เลยซึ่งหน้าเลย
ตายเงินล่วง
ล่วงป้ามึงเป็นปึ้งขนาดนั้นเหรอ แล้วแยกเลยนะแยกกันไหนเลยดราก้อนบอลไหนเซเลอร์มูนอะแยกกันด้วย กูได้
นี่จะบ้า อาจารย์ได้เงินจริงๆปะโถ
จริงบ้าเลยการ์ตูนเต็มหมดเลย
นี่อาจารย์เดี๋ยวดูนี่ค่าอาหารแมวนี่ อุ้ย
มึงคิดเป็นชิงร้อยไง
มึงลองล้วงอ่ะมึงลองล้วงล้วงไปล้วงลงไปล้วงลงไป เหี้ยใคร
ไว้ใจไม่ได้ด้วย แม่งหายไปนานเลยงูอ่ะ
โอ้ยนี่ ค่ารองเท้าพระ
ไม่ มึงเอาข้างเท้าพระออกมาเลยกูซื้อจอแดนใส่พอดี
ค่าธูปเทียน
ไอ้สัตว์กูว่าตู้นี้มีคนขโมยแหละ อะไรวะเยอะทุกตู้เลยอันนี้เหรียญกราวเลยเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวปีนี้อาจารย์ไอ้ที่จะจัดงานประจำปีศาลอาจารย์อะทำบุญ7 วัน 7 คืนอะ
แล้วให้ร้านลงเหมือนเดิมนะค่าล็อกค่าอะไรมึงก็รู้อยู่แล้วเนี่ยมึงก็จดไอ้นี่เลย
ปีที่แล้ว15 ล้านโอ้โห
เดี๋ยวปีนี้จัดงานอีกแล้วครับวัดจัดงานแล้วครับ
งานประจำปีศาลอาจารย์แจ๊ส7 วัน 7 คืนมหรสพนี่ลงโพสต์แป๊บเดียว มาจองล็อกกันเป็นร้อยล้าน
กะละแมเท่าไหร่บอกดิ
ร้านกะละแม แม่กะละเกต
อ๋อ3-4 พัน
300,000
มันขายหลายวันไง
โอ้ต้องไม่แพงนะครับ
ไก่ย่าง บางตาล
อ่า
7 วัน 150,000
เฮ้ยไรร้านทุกอย่าง20มึงไม่ต้องให้มันมานะ
ทำไมอาจารย์
เอามันมาจ่ายค่าที่กู20แล้วกูถามเอ้าแล้วจ่ายค่าที่20แล้วคนหนึ่งก็จ่าย150,000เอ้าก็ร้านผมทุกอย่าง20มึงไปยิ้มอะไรล่ะ กูพูดให้ฟัง
กูชอบ
แล้วเงินที่เก็บค่าแผงค่าอะไรเงี้ยเอาไปไหนครับเป็นส่วนใหญ่มากครับ
ถามว่าอาจารย์จะคิดว่าเก็บแพงเนี่ยไม่เกี่ยวหรอก พวกญาติโยมที่เขามาขายของอ่ะเขาอยากทำบุญด้วย
อ๋อก็ทำบุญเยอะๆเนาะ
ใช่ไหม ใช่มันก็เป็นลูกศิษย์นะ
อ๋อครับอันนี้ผมไม่รู้กันเลยแล้วไอ้เงินที่ได้นี่แบ่งกันยังไงให้แบ่งกันยังไงฮะ
มันก็เดี๋ยวเขาทางวัดก็ไปเคลียร์นะไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะมีหน้าที่กวาดก็กวาดไป
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้เดี๋ยวผมบอกอาจารย์ให้ได้ เอาวันนี้ใช่ไหมได้อาจารย์ ไอ้จอร์จทวงค่าบอล ที่อาจารย์เสียลิเวอร์พูลอ่ะ
เอามันก็บอกก็กูมีอยู่แล้วก็นี่ก็กำลังแงะตู้อยู่นะบอกดิ
เดี๋ยวนะเอาเงินตู้ไปจ่ายค่าบอลเหรอครับ
เอาบอลบริจาคเด็กกันดิ
โอเค อาจารย์ จะเป็นโอนหรือเงินสด
เงินสดสิ
เงินสดโอเค500,000เดี๋ยวเคลียร์ให้เลยโอเค
เงินโอนหรือมายับดิ
สวัสดีครับอาจารย์
มีธุระอะไรมาถึงวัดขนมผิงเนี่ย ฮะ
สวัสดีครับ
ขนมผิงสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้อาจารย์ฮะผมเองก็ต้องมาสิครับผม
อันไหนก็มาแล้วเอาน้ำมันจิ้งเหลนมาขวด
ไม่ใช่คนขายน้ำมัน
คือไม่ได้มาขายน้ำมันจิ้งเหลนอาจารย์จะบ้าเลยฮะ คือ ผมมามีทุกวันนี้ได้นะเพราะพระอาจารย์นะครับ
โอ้ยไม่เป็นไร
ขอกราบงามๆเลยครับท่าน
มันก็ถือว่าเป็นคลายเครียดอาจารย์ก็ช่วงว่ากันเล่นกันขำๆไก่บอลมันเนี่ยสองคน
ไม่ขำละมั้งอาจารย์
แหม
แหมอาจารย์คือแบบโอ้โหเป็นระดับ VIP เลยอ่ะเฮ้ยอาจารย์นะผมสงสัยอาจารย์แล้วอาจารย์ไปเอาสูตรเนี่ย แล้วใครเป็นคนบอกมาไอ้สูตรในการเล่นนะอาจารย์
ก็ลูกศิษย์ทั้งนั้นแหละ ลูกศิษย์มันก็บอกอาจารย์เหมือนมากันมันก็
ไอ้ที่โหลดเว็บมาใหม่เว็บชื่อเว็บอะไรนะที่อาจารย์บอกผมอะ
เว็บอะไร
เว็บอะไรที่ล่าสุดอะเว็บ
อ๋อไอ้เนี่ยบุ้งกี777ป่ะ ที่เกมตักทรายอะ เกมเยี่ยเกม
อาจารย์ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ผมมาในวันนี้เลยนะฮะก็ คืออยากแบบว่า แบบ อยากจะมาตอบแทนพระอาจารย์นะฮะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกแค่บอกในไลน์หน่อยได้ก็ได้ว่าเอ้ยวันนี้มีอะไรยังไง
อาจารย์
นะ ไม่ต้องเอามาหรอก
ครับ เอากลับเลยไหมครับ
เฮ้ยอย่ามาเลย แหมได้ต่อทุนด้วย โอเค มึง ไปห้องน้ำกูนะ
ครับ
ห้องน้ำกูนะมึงเปิดไอ้ลูกลอยอะลูกลอยชักโครกอะ
ครับอาจารย์
มึงเอาน้ำออกเลยแล้วเก็บไว้นั่นนะ
ได้ครับอาจารย์
ขอบคุณพระอาจารย์นะฮะ ที่แบบว่าเชื่อใจในเว็บของผม
โอ้ย
อาจารย์ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนที่ว่ะอาจารย์
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเปิดมาในลูกร้อยบานเลย
โอ้โหกูหนักขนาดนั้น
โอ้โหนี่ชัดเลยเสพยานะโอ้โหนี่รวมหัวกันอย่างเงี้ยจุกกรู
นี่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ไงพวกหลอกลวงหลักฐานมัดตัวขนาดนี้รวบเอาไปโรงพักให้หมด
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ไม่ต้องมาเรื่องอะไรทำแกล้งงง
อ่ะอันนี้ผม ขอเปิด เผยตัวตนแล้วผม
หน้าไปด้วยกัน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องไปกลัวเขา ผมสารวัตรมาด้วยไม่ต้องกลัว
แล้วเอาสารวัตรครับ
ไป
ผมร้อยตำรวจตรี รณกรขอจับกุมพวกคุณทุกคนโดยเฉพาะอาจารย์และผู้ร่วม ของคุณและนี่คือกระบวนการและ
ร่วมกระบวนการ
เอาใหม่ดีกว่ามั้ง
เอาเลี้ยงดีๆลองหลุยเลี้ยงดีๆ
ผมขอจับกุม
ผมพูดนะ
ไม่ต้องนอน
ไม่ได้ผมพูดเองดีกว่า
สู้นะ
ถ้าสารวัตรพูดเองมันจะไม่ดี
เอาให้ได้
ผมขอจับกุมคุณทุกคนโดยเฉพาะอาจารย์
ขอติดกันหน่อยหนักแน่นดีๆหน่อยพี่ แม่งคำเดียวก็เสียวได้นะแม่งเผลอๆไป4 ทุ่ม
ตำรวจจริงเมื่อไหร่มาจับผมอะ
ผมเป็นตำรวจและผมคือ ร้อยตำรวจตรี รณกรขอจับกุมพวกคุณนะไม่ว่าจะอาจารย์และลูกศิษย์ผู้ร่วมขบวนการและคุณเจ้าของเว็บพนันและคุณยักยอกเงินสำนัก ผมขอจับกุมคนกุมคนกุมคน ไอ้เหี้ย จะพูดว่า
เนี่ย พอเห็นน้องๆชอบก็ผิดแม่มใหญ่เลย
จะจับกุมคุณทุกคนไอ้เหี้ยพูดได้ยาก
ไม่ถนัดใช่ไหม
เอาลอง
ยอมเลยเหรอ
จับกุมคุณก่อนทุกคน
คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยนะหลักฐานคาหนังคาเขาทั้งหมดนี่เจ้าของเว็บพนันผมขอจับกุมคุณทั้งหมดผู้ร่วมขบวนการด้วยนี่แม่ชีเขาบอกหมดแล้ว
ผมไม่เชื่อคุณ
ทำไม
ตำรวจปลอมมีเยอะแยะผมไม่เชื่อคุณหรอกแต่ผมเชื่อเขาตำรวจจริงคุณอยู่เฉยๆเลย เรื่องอะไร ใคร
ผมเป็นตำรวจ ผม
ยศอะไร
ร้อยตำรวจตรี รณกร ผมขอจับกุมพวกคุณ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ